สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะเจ๊คนเดิมคลิปนี้จะมาเล่นเกม Minecraft ในเวลาตี 3นะครับ ก็ ไปดูกันเลย seed เนี่ยผมไม่ได้ใส่นะ ก็คือจะมาเล่น Minecraft ตี 3เวลาตี 3ในชีวิตจริงดูซิว่าจะเจอกับตัวอะไรหรือเปล่า เราเข้าเกมก่อน มา ถามว่าทำไมต้อง Minecraft ตอนตี 3นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเล่น Minecraft เวลาตี 3ในชีวิตจริงเนี่ยอาจจะเจอกับสิ่งแปลกประหลาดในเกม Minecraft ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็คือผมสังเกตหลายคลิปแล้ว ที่ ยูทูบเบอร์หลายคนเนี่ยเล่นเวลาตี 3ก็จะเจอกับสิ่งแปลกประหลาดนะไม่จะเป็นคลิปของ ต่างชาตินะหรือว่าคนไทยนะเขาจะเจอกับเรื่องแปลกๆตลอดเลยถ้าเล่นเวลาเนี้ย เขาว่าเวลาเนี้ยมันจะเป็นเวลาช่วงที่แบบว่า ผีออกแล้วมั้ง มาดิอยากเจออ่ะอยากเจอของดี ท้าทายเลยออกมาดิ ทำขวาก็ทำที่ขุดมา ไม่เห็นมีตัวอะไรเลยอ่ะจริงเปล่าจริงเปล่าเล่นตี 3จะมีตัวอะไรโผล่มาเปล่าโกหกนะไม่ใช่เรื่องจริงหรอก ขอค่าหน่อยครับ ต้องการอาหารทำไมมันกระตุกวะเนี่ย ตัวนั้นหนีไม่ได้ไม่ฆ่ามันแล้วกัน เยี่ยมมาขุดเลย one two three ครับ นี่แน่ตายซะ โอ้ย creeper มาไงเนี่ยยังไม่มืดนะ มี creeper ด้วยเหรอ มาดิครับ ไอ้บ้าเอ้ยกระตุก ไป ไปโอ้ยระเบิด เฮ้ยผมเจอหัวกะโหลกกับไฟว่ะ redstone นี่ขโมยเลย อะไรวะ โอเค ตรงนี้เป็นถ้ำพอดีมาขุดทางก่อน มาขุดเหล็กกันหน่อย ต้องการเหล็ก2ชิ้นเนี่ยนะให้มันน้อยมาก ก็ตรงนี้เป็นถ้ำที่แบบว่า ไม่ใหญ่มากท่านผู้ชมไปแล้ว เฮ้ยไม้กางเขนว่ะ เอาว่ะ ไม้กางเขนเป็นรูปแบบดิน เฮ้ยมาไงเนี่ยฟักทองเรืองแสง ไม่ใช่ละปกติฟักทองเรืองแสงเนี่ยมันไม่ drop แบบนี้หรอก อีกแล้วท็อตสีแดง เป็นอะไรกับท็อตสีแดงวะ ฮะ เวลาจะมีตัวอะไรโผล่มาเนี่ยมันต้องมีท็อตสีแดงนะ เอาท็อตสีอื่นไม่ได้เหรอสีฟ้าแบบเนี้ย แล้วเปลี่ยนจากท็อตเป็นสิ่งอย่างอื่นก็ได้ เนี่ยโผล่ไปแล้วท็อตสีแดง ในป่าลึกแบบนี้มันจะมีตัวอะไรเลอ มันจะมีอะไรน่ากลัว มันจะมีอะไรน่ากลัวไปกว่า การที่ไม่ได้กินวะ หิวจะตายแล้วเนี่ย กินก่อนกินก่อน ยำยำยำอร่อย ไปเลย ออกเดินทางได้ โอ้ my god โอ้โหเกิดมาเพิ่งเคยเจอเนี่ยคฤหาสน์ผีสิง เกิดมันแบบ ยิ่งใหญ่อลังการมาก เดี๋ยวเราไปสำรวจคฤหาสน์ผีสิงดีไหม คือไบโอมเนี้ยโอกาสเจอมันน้อยนะ หมายถึงว่าคฤหาสน์ผีสิงอะโอกาสเจอมันน้อยในเกม Minecraft อะ ไม่ค่อยเจอเลยอะ แล้วคือแบบ มันเป็นชั้นขึ้นไปด้วยนะโอ้โหโคตรสูงอะ โว้เป็นห้องบูชาเหรอเป็นห้องรูปปั้นอะไรสักอย่างอะ ก็เจ๋งดี อันนี้คือมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหม ใช่ คฤหาสน์อะ คือผมเล่น Minecraft มาผมไม่เคยเจอนะเอาจริง คือไม่เคยเล่น Minecraft เวอร์ชันใหม่แล้วเจอคฤหาสน์ผีสิงอะ เอ้ยอะไรเนี่ยเหมือนเป็นห้องขังเลยอะไม่มีอะไร ไหนดูซิว่าคฤหาสน์นี่มันมีอะไรมั่ง อุ้ยเหี้ย ว้าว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 นี่มันคืออะไรเนี่ยดูสิเราเจอกับใคร อ้อเกือบตาย skeleton หนีก่อนจะตุยแล้วเนี่ย ก็เป็นคฤหาสน์ที่น่าอยู่ดีนะแบบไม่ต้องสร้างบ้านอะไรอยู่ที่เนี่ย <laughs> อยู่ที่นี่ก็ได้นะมันดูยิ่งใหญ่เดีย อันนี้ก็เป็นห้องอีกแล้ว คือมึงจะมีแบบนี้ทุกห้องเลยหรือไงเนี่ย เฮ้ยนี่ไงเราโผล่มาที่ทางเข้าได้แล้วอ๋อนี่มันมีทางเข้าอยู่เว้ย ทำไมเราไม่เข้าทางนี้ เราเข้าทางหลัง เอ้ยนี่มันมาแล้วมันมาแล้ว ฟันเอ้า อะไรว่ามันตีเราทีเดียวตายเลยเหรอ เลือดเราก็เยอะนี่เนี่ย ดีนะที่เรา save ไว้ก่อนท่านผู้ชม ถ้าตอนแรกเราไม่นอน save ไว้เนี่ย ของหายหมด โอ้ มันมีตัวนี้อยู่อ่ะ ไอตัวโจรป่าเนี่ย เราจะเข้าไปได้ไงวะ นี่ไงของเราตกตรงนี้ เยี่ยม ได้ของมาแล้ว ไอเชี่ยมันมาแล้ว โอ้โห มันไม่เข้าไปว่ะ เอ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เห็นไหม เฮ้ย มีตัวอะไรอยู่ในคฤหาสน์ด้วยเว้ย เอ้า มาเกิดที่ไหนเนี่ย เอาเราตีเตียงออกไปแล้ว แล้วเรามาเกิดตรงไหนเนี่ย มาเกิดที่เดิมเลยเหรอ เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นตัวอะไรอยู่ในคฤหาสน์อ่ะ มันเป็นหน้าคนใส่หน้ากาก เดี๋ยวนะ ผมก็เล่นคนเดียวนะ ตอนนี้ตี 4แล้วท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชม